สวัสดีค่ะ ดุษณีสปาชาแนลนะคะ คลิปนี้ จะพาเพื่อนๆ มาซุปหน่อไม้ค่ะ หลังจาก หน่อไม้ที่เรานึ่งเคี่ยนไว้แต่ต้นปี ย่านว่ามันอัน กินอับแม่ดุษณีก็เอามาลวก ลวกแล้วก็มาใส่น้ำยองอย่านั่งใส่ค่ะพี่น้อง ตอนแรกก็ทำลวกทำคลิปเอาเจาะไอ้แจ๊ะ แม่ดุษณีขี้ข้านนะ อาท้ายๆมันจอดำแม่ดุษก็เลย มาทำสักคลิปเดียวไอ้นี่เลยหลังจาก ลวกเสร็จแล้วก็มาย่องอย่านั่งใส่ อู้อย่านั่งใส่ ก็ รู้สึกว่าให้เย็นๆสักหน่อยนึงแล้วก็จะมาปรุงเนาะ วัตถุดิบแม่ดุษณีก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารเช้ากับคุณป้า ซุปหน่อไม้ค่ะเดี๋ยวมาดู คุยกันไปดีกว่าเนาะ ทำคลิปอ้อเจาะแอะแจ๊ะรู้สึกว่ามันจะมันจะรู้สึกดำแม่ดุษณีก็เลยเตรียม เตรียมเตรียมเตรียมแป๊บหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรตามภาษีภาษา ปกติ เราคั่ว พริกสดใส่ แต่วันนี้ใส่ไปนิดนึง พริกป่นนะคะ พริกป่น แล้วก็ ใส่อะไรก็ได้ให้มันครบ ชูรสหน่อยนึง น้ำปลาร้านัวหน่อยนึง น้ำปลาร้านัวขวดนี้ยังไม่ได้เปิด ต้องเปิดหน่อย เป็นธรรมดาครับ ปกติแล้วก็จะทำแบบ สวยๆงามๆเนาะลวก ลวกดอกไม้เสร็จแล้วก็มัดยองอย่านั่งใส่แต่แม่ดุษณี ทำคลิปตัดต่อบ่เป็นมันจะส่วนมากมันจะจอดำ แม่ดุษณีก็จะเอาเหมารวมไปเลยเนาะอีกคลิปหนึ่งเนาะ น้ำปลาร้า สักนิด ทำทีละหน่อยค่ะไม่ทำเยอะ ทำเยอะ จะกินทีก็ทำทีเนาะ มีอะไรบ้างที่ใส่ เพราะว่านี่ ต้นหอมผักชีเตรียมหั่นไว้แล้วจะมีหอมแดง มีผักหอมเปรย์หรือว่าผักชีใบเลื่อย แล้วก็ต้นหอมผักชีจีนนะคะมาใส่ รวมกันที่เตรียมไว้แล้ว ก็จะมาปรุง มารวบมารวมเอาคลิปเดียวรวมยอดไปเลยเนาะ โอเค รู้สึกว่าน้อยไปหรือเปล่าน้อยเราก็เพิ่มหน่อไม้ไว้ เราซุปแบ่งซุปทีละน้อยเนาะ น้ำปลานิดนึง แบบไม่ต้องใส่เยอะ เราทำจืดทำจางไว้ก่อนเนาะ วันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันรวยหรือเปล่าเนาะ ก็ นี่มาเริ่ม ต้นหอมผักชีรู้สึกว่าจะเยอะหน่อยไม่ว่าจะใส่อะไรขาดต้นหอมผักชีอย่างนี้มันก็จะบ่แซ่บเนาะแล้วก็มาปรุง วันนี้เป็นวันดีเป็นวันรวยนะคะขอให้ทุกคนทุกท่าน จงประสบ ความสำเร็จ ด้วยหน้าที่การงานขอให้แคล้วคลาดปราศจาก โรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยอุบัติภัยหรือว่าสารณภัยเนาะ ขอให้แคล้วคลาด ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ สิ่งงามๆเข้ามาในชีวิตแต่ละครอบครัวเนาะ พี่ดุษณีก็จากใจเลยจริงๆด้วยความห่วงใยเนาะ ห่วงใยเพื่อนพ้องน้องพี่พันธมิตรของเรา ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ง่ายๆค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยสำหรับแม่ดุษณีง่ายง่ายทำกับข้าวง่าย ง่ายไปซะทุกอย่าง เตรียมวัตถุดิบไว้ก็มี ตอนแรกๆ แม่ดุษณีก็ต้ม น้ำเดือดๆก็เอาหน่อไม้ลงไปลวกก็ถ่ายคลิปไว้แล้วแหละแต่คิดว่าอืมเรามาตัดต่อ นู่นต่อนี่เดี๋ยวก็จะจอดำอีกอะไรอย่างนี้มันเสียเวลาเพื่อนๆน้องๆที่เราเข้ามาดูคลิปให้เราประจำเนี่ยเนาะคนที่รู้ใจ อาจจะดำจอดำไปสักสี่ห้าวินาทีอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเอาตรงนี้หยุมทีเดียวเลยดีกว่าเตรียมหั่นหอมแดง หั่นต้นหอมผักชีเป็นอาหารบ้านๆของคนอีสานน่ะเนาะ บางคนชอบ เอ่อเปรี้ยวก็บีบมะนาวใส่เนาะแต่แม่ดูดไม่ได้ใส่มะนาวหรอกซุปหน่อไม้ตามหลักแล้วคนอีสานบ้านเฮาเพิ่นสิบ่ใส่มะนาวแต่ว่าคนภาคกลางส่วนมากที่เพิ่นสั่ง ซุปหน่อไม้ ทั่วๆไปเพิ่นจะบีบมะนาวจวดลงสักหน่อยนึงให้มีรสชาติ สักประมาณนี้นะก็ ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเนาะ แม่ดุษณีก็คิดว่าจะไม่ชิมหรอกเพราะว่า ก่อน ก่อนต้มใบยะนางก็ใส่เกลือไปนิดนึงนิดนึงแล้วก็ใส่ใบแมงลัก ไปหน่อยนึงเวลาต้มจะได้หอมๆเนาะ นี่แหละค่ะ ง่ายๆ ก็เดี๋ยววันหน้าจะซุปหน่อไม้ส้ม ชวนซุปหน่อไม้ส้ม แต่ทำไปแล้วนะแม่ดุก็ไม่ค่อยจะกินสักเท่าไหร่หรอกเป็นพวกทำพวกนี้ส่วนมากก็ ป้าแกชอบกินไง ก็จะทำให้ป้า วันนี้ก็จะมี อาหารเก่าก็จะมีแกงขี้เหล็ก อุ่นแล้ว แล้วก็ป้าแกก็จะเก็บแมงจีช่อน แมงแมงจีช่อนนะ ไปคั่ว หลังจากลูกหลานที่สกลนครก็เอามาฝากเยอะเหมือนกัน ก็แบ่งคั่วที่ละยุบมือยุบมือนั่นแหละ คั่วทำกินเฉพาะหมด ทำมากมันก็ไม่หมด กินไม่หมด ก็จะแซ่บไปตามอัตภาพนั่นนะเนาะ ส่วนแม่ดุษณีก็จะเน้นแกงขี้เหล็ก จะไม่เน้นซุปหน่อไม้หรอกเพราะว่า ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก แต่ขยันทำนะ ขยันนึ่ง ขยันควน ขยันเคียน ขยันหนึ่ง ไว้ ขยัน อ่า นี่แหละ คนที่เขาชอบ เพราะว่าป้าเขาอยู่ในเมืองเนาะ พี่ดุษอยู่บ้านนอก ถึงเวลาหน่อไม้ ก็ต้องไปทำหน่อไม้ นี่แหละ แลกเปลี่ยนกันไป ไปมาหาสู้กันอยู่แบบนี้แหละ นานเนเทแก็บหลายปีพี่น้องเอ้ย อ่ะ ขอให้ทุกคนทุกท่าน โชคดีมีชัยนะคะ วันนี้เป็นวันดี วันที่หนึ่งหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะเนาะ อ่ะ โชคดีก็แล้วกัน ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆ ขอบคุณหลายๆท่าน ที่แวะเข้ามาชม อาจจะมีสาระความอร่อย <laughs> ประมาณนี้เนาะ โอเค โอเคค่ะ ชิมไปนัวไป อร่อยไปบ่นไป มาเด้อ มาเด้อ คิดฮอดคิดถึงทุกคนเด้อพี่น้อง โชคดีมีชัย เน้นๆคือความโชคดีวันนี้ โอเค โอเค อืม